สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม Denzel วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทีละขั้นตอน เกี่ยวกับหนึ่งในรถถังหลักของซีรีส์ T80 ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล นั่นคือ T80UD นั่นเองรถถังนี้ถือเป็นรุ่นที่มีความพิเศษ เพราะแตกต่างจากรุ่นต้นฉบับที่ใช้กังหันแก๊สอย่างสิ้นเชิง T80UD เปิดตัวครั้งแรกในปี 1985 และเริ่มเข้าประจำการในปี 1987 กับกองทัพโซเวียตถึงแม้ว่าจะใช้ดีเซลแทนกังหันแต่โครงสร้างโดยรวมยังคงมาจากรุ่น T80U เรียกได้ว่าเป็นรุ่น T80U เครื่องยนต์ดีเซล เลยทีเดียวจากข้อมูลระบุว่าเครื่องยนต์คือ 6TD ที่ผลิตกำลังประมาณ 1,000 แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ราว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 22-23 แรงม้า ตันซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับรถถังยุคนั้น เหตุผลสำคัญที่เปลี่ยนจากกังหันเป็นดีเซล ก็เพราะกังหันมีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่นกินน้ำมันมากดูแลรักษายากค่าใช้จ่ายสูงซึ่งไม่เหมาะกับการใช้งานจริงในสนามรบ ดีเซลจึงช่วยให้มีระยะทางเดินทางไกลขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิงกว่า และดูแลรักษาง่ายกว่ารวมทั้งสามารถทำงานในหลากหลายสภาพอากาศได้ดี เช่นความร้อนจัดต่ำสุดลบช่วงบวกหรือลบ55 องศาเซลเซียส และสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 1.8 เมตร ในเรื่องของยุทธภัณฑ์ T80UD ใช้ปืนหลักขนาด 125 มิลลิเมตร 2A46M1 ที่สามารถใช้กระสุนได้หลากหลาย ทั้ง APF SDS Heat He-Frag รวมถึงยิงจรวดนำวิถี 9M119 Reflex หรือ AT-11 Sniper ผ่านลำกล้องปืน ซึ่งมีระยะยิงสูงสุดประมาณ 5 กิโลเมตร ทั้งกลางวันและกลางคืน เก็บกระสุนไว้ในระบบอัตโนมัติ 28 นัดรอบอยู่ในถังอีก 17 นัดรวมทั้งหมดราว 45 นัด ด้านการป้องกันใช้เกราะคอนแทคป้องกันระเบิด เอราในช่วงเริ่มต้นใช้ KONTAKT-1 และหลังปี 1988-89 ก็อัปเกรดเป็น KONTAKT-5 ซึ่งช่วยลดการเจาะของกระสุน APF SDS ได้อย่างมีนัยสำคัญรวมถึงสามารถใช้ระบบควบคุมการยิง 1A45 Hertig พร้อมเลเซอร์วัดระยะและระบบควบคุมการยิง 1G46 ของนักแม่นปืนทำให้ปืนสามารถล็อกเป้าได้แม่นยำขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน รถถังรุ่นนี้ผลิตที่โรงงานมาลีเอฟในเมืองคาคิฟประเทศยูเครน ซึ่งทำงานร่วมกับโมโรโซวีดีไซน์บูโรโดยพัฒนาจากโครงสร้างพื้นฐานของ T64 T80 และ T72 ก่อนหน้านั้นรถถังดีเซลรุ่น T64 เคยใช้กันอยู่แล้วการนำเครื่องยนต์ดีเซลจาก T64 มาปรับใช้ใน T80 UD เรียกว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัว การใช้งานจริงหลังปี 1991 เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายยูเครนควบคุมโรงงานผลิตหลักและรับช่วงผลิตต่อเรียกรถรุ่นที่พัฒนาต่อไปว่า T84 ซึ่งถือเป็นสายเลือดยูเครนบริสุทธิ์ แต่ T80UD ก็ยังคงถูกใช้งานในยูเครนรัสเซียและยังกระจายไปยังประเทศอื่นรวมทั้งปากีสถานที่สั่งซื้อประมาณ 320 คันระหว่างปี 1996 ถึง 1999 โดยยูเครนเป็นผู้จัดส่งแม้ว่ารัสเซียจะคัดค้านเรื่องอะไหล่แต่ยูเครนก็ใช้ชิ้นส่วนจากระบบของ T84 มาเสริมแทนลักษณะภายนอกบางคันได้รับการติดตั้งกล้องความร้อนรุ่นใหม่ด้วย สำหรับข้อดีของ T80UD เมื่อเทียบกับ T80U แบบใช้กังหัน คือการประหยัดน้ำมันระยะทางปฏิบัติการไกลกว่าดูแลรักษาง่ายกว่าและมีอัตราแรงม้าต่อตันในระดับใกล้เคียงกันในสนามรบจริง ถึงแม้จะไม่เร็วเท่ารุ่นกังหัน แต่ก็มีความคล่องตัวดีและมีพลังการยิงและระบบควบคุมที่ทันสมัย แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่เครื่องหมายตัวหนอน 60 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งต่ำกว่ารุ่นกังหัน เครื่องหมายตัวหนอน 67 กิโลเมตร ชั่วโมง และอัตราเร่งอาจไม่ฉับไวเท่ารุ่น T80U และในช่วงแรกชุดระบบควบคุมยังไม่มีระบบกล้องความร้อนทั้งหมด แต่รุ่นหลังที่ปากีสถานเอาไปอัปเกรดก็ได้รับอุปกรณ์เหล่านี้เติมเต็ม นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยหลายแบบเช่น T80UDK รุ่นบัญชาการปรารภการสื่อสารเพิ่มเติม และ Object 478BK ที่มีป้อมปืนแบบเชื่อมรวมถึงรุ่นส่งออกคือ Object 478B ที่ขายให้ปากีสถาน ภาพรวมแล้ว T80UD คือรถถัง MBT ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ประสิทธิภาพสูงพร้อมยิงจรวดนำวิถีระยะไกลและมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักของกองทัพในยุคนั้นที่ต้องการความคุ้มค่าไม่สิ้นเปลือง เชื้อเพลิงและดูแลง่ายรถถังรถนี้ยังสร้างมรดกให้กับสถาบันออกแบบยูเครน และต่อยอดเป็นโปรเจกต์อย่าง T84 ซึ่งใช้งานจนถึงปัจจุบัน สำหรับคลิปต่อไปเราจะพาไปชม T80UD ในสนามฝึกซ้อมจริงว่าอัตราการยิงความแม่นยำและระบบควบคุมต่างๆทำงานอย่างไรรวมถึงเปรียบเทียบกับรถถังดีเซลรุ่นใหม่ๆของกองทัพยุโรปเอเชียด้วย หากใครสนใจให้ผมรวมข้อมูลด้านเทคนิคเชิงลึก เช่นอัตราความเร็วในโหมดต่างๆ การซ่อมบำรุงดูแลระบบไฟฟ้า หรือเปรียบรุ่น T80UD กับ T84 บอกได้ในคอมเมนต์